กลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจนะคะเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายไว้เศรษฐกิจวันนี้ก็ยังคาบเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเพราะว่าวันนี้เราได้เห็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 และหลังจากนี้ก็ต้องรอครม.ใหม่นะคะและรัฐบาลชุดใหม่โจทย์ยากๆเขาว่ากันว่ารออยู่เพียบโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจหลายคนถามว่านโยบายต่างๆที่เคยมีก่อนหน้านี้ชุดใหม่จะสานต่อหรือเปล่าโดยเฉพาะดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
ถ้าณนาทีนี้ถามใครก็คงตอบตรงกันนะครับว่าก็คงต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ตัดสินใจ
ค่ะ
คือถ้าในมุมการเมืองเนี่ยเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะถกเถียงกันเรื่องข้อกฎหมาย
อืม
อาจจะถกเถียงกันเรื่องคะแนนนิยมแต่ว่าในมุมเศรษฐกิจครับ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นมาตรการกระตุ้นการจับจ่าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ไปต่ออย่างไรก็ต้องมีมาตรการใหม่มาทดแทนเดี๋ยววันนี้มีความเห็นของภาคเอกชนนะครับที่สะท้อนถึงความหวังของนายกที่มีต่อนายกและก็รัฐบาลชุดใหม่นะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้รวบรวมโจทย์เรื่องปัญหาปากท้องของคนไทยและความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจนักลงทุนต่างชาติที่รอรัฐบาลชุดใหม่มาแก้ไขนะครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยชี้ภารกิจ 3 ขั้นตอนนะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาบนพื้นฐานที่ว่าถ้าการเมืองนิ่งมีเสถียรภาพย่อมดีกว่าเกิดความวุ่นวายหรือขัดแย้งนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องได้นายกใหม่โดยเร็วครับ เพราะว่าถ้ามองจากวันที่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 14 สิงหาคม ผ่านมา 2 วันได้นายกคนใหม่แล้วนะครับอันนี้คือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ก็คือการฟอร์มคณะรัฐมนตรีครับต้องทำให้เร็วครับ ครั้งนี้พรรคร่วมยังเป็นพรรคเดิมดังนั้นก็น่าจะได้ครม.ใหม่เร็ว มากกว่าที่จะมาเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลามากขึ้น และขั้นสุดท้ายก็คือการแถลงนโยบายครับ คือถ้าพรรคแกนนำยังเป็นพรรคเดิมพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเดิมก็จะมีความต่อเนื่องมีความชัดเจน ทำให้ทางนโยบายเนี่ยสามารถเดินหน้าได้โดยไร้รอยต่อก็ถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าสิ่งที่ภาคเอกชนให้ความสำคัญครับคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะต่อเนื่องหรือไม่ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของปัญหาปากท้องที่รอรัฐบาลแก้ไขนะครับเยอะแยะเลยทีเดียวอย่างปัญหาหนี้สินการแก้ไขปัญหาโครงสร้างพลังงานปัญหาสินค้าต่างชาติที่ทุ่มตลาดการแก้กฎหมายอำนวยความสะดวกการทำธุรกิจการเพิ่มขีดความสามารถของแรงงานการผลักดันอุตสาหกรรม S-Curve การพัฒนาอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีและ IT การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์ ขณะที่ดิจิทัลวอลเล็ตก็มี2ทางครับก็คือไปต่อแต่ว่าถ้าจะยกเลิกก็ควรจะต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัวใหม่เข้ามาทดแทนครับ
ต้องเรียนนะครับว่าหลังจากที่มีการยื่นฟ้องโดย 40 สวเนี่ย 80 วันเนี่ยจนถึงวันที่มีการพิพากษาเนี่ย มันทำให้ต่างชาติ ต่างๆเนี่ยชะลอตัว wait and see ดูก่อนว่าอะไรนิ่ง สถานการณ์นิ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดแก้เร็ว วันนี้ได้นายก อีกไม่กี่วันครม.ฟอร์มเสร็จ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยจะสามารถดึงความเชื่อมั่นกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ ก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลว่ายังจะใช้ดิจิทัลวอลเล็ตหรือเปล่า อันนี้ผมคงตอบแทนไม่ได้ แต่ถ้าได้ผมคิดว่าเงื่อนไขที่ตะกี้เราเสนอครับว่าขอให้มีสินค้าที่ Made in Thailand เข้าไปอยู่ในนั้นมากๆนั้นเงินเหล่านั้นก็จะตกอยู่ในคนไทย ตกอยู่ในอุตสาหกรรม ตกอยู่ใน SME สร้างงานสร้างอุตสาหกรรมได้ สมมุตินะครับ ก็อาจจะไม่ทำหรือจะลดขนาดอะไรก็แล้วแต่แต่ หรืออาจจะต้องมีการคิด โครงการใหม่ๆ เพราะยังไงเรายังยืนยันครับว่าในภาคเอกชนยังมองว่ารัฐบาลจะต้องมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เติมเงิน เติมเม็ดเงินเข้าไปสู่ระบบ แล้วทำยังไงให้ SME มีเงินในการที่ไปขยายกิจการไปทำต่อ แล้วทำยังไงที่จะลดหนี้ประชาชน เพิ่มกำลังซื้อ อันนี้เป็นเรื่องที่คงจะต้องไปรอรัฐบาลที่จะแถลงนโยบายต่อไป
จากสภาอุตสาหกรรมนะครับมาต่อที่หอการค้าไทยครับชี้มุมมองเศรษฐกิจไทยในระยะสั้นยังต้องการการฟื้นตัวอย่างเร่งด่วนเช่นการรักษาเสถียรภาพค่าเงินบาทรักษาโมเมนตัมภาคการท่องเที่ยว การเดินหน้ารุกตลาดต่างประเทศเพิ่มตัวเลขการส่งออกรวมถึงการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี 67 และจะทำงบประมาณปี 68 ให้เสร็จตามกรอบเวลา ส่วนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็นับว่าไทยมีข้อได้เปรียบและสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจไทยได้ดังนั้นจึงควรขับเคลื่อนต่อไปครับ นอกจากนี้ยังมีมุมมองของคุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชานะครับรองประธานกรรมการหอการค้าไทยที่บอกว่าแม้จะได้นายกอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ก็ถือเป็นคนที่มีพื้นฐานจากครอบครัวการเมือง และต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันเข้ามามีบทบาททางเรื่องการเมืองและการทำธุรกิจมากขึ้นซึ่งก็ต้องให้โอกาสพิสูจน์ผลงานแต่เชื่อมั่นว่าจะสามารถฝ่าฟันเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังของปีได้นะครับ ส่วนดิจิทัลวอลเล็ตนั้นทางหอการค้ามองคล้ายกับทางสภาอุตสาหกรรมนะครับก็คือไปต่อแต่หากยกเลิกก็ควรจะมีมาตรการอื่นซึ่งก็ยังมีเครื่องมือทางเศรษฐกิจอีกหลายตัวที่สามารถใช้ได้ พร้อมย้ำว่าขอให้การเมืองต่อเนื่องมีเสถียรภาพเพราะนักลงทุนจะมองเรื่องนโยบายการส่งเสริมการลงทุนและความสามารถในการแข่งขัน โดยเชื่อว่าจะยังผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ปิดท้ายที่คุณอุเทนโลหะชิตพิทักษ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เชื่อว่าทุกรัฐบาลมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีแต่ก็อยากฝากให้นายกคนใหม่อัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจและใช้เงินอย่างรอบคอบครับ
ก็ฝากนายกใหม่ให้ดูแลภาคเศรษฐกิจอัดฉีดเงินตามนโยบายที่เคยให้ นโยบายการหาเสียงกับการอนุมัติงบของสภาไปนะฮะผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการทำงานแบบต่อเนื่องของภาครัฐที่ส่งเสริมภาคเศรษฐกิจและสำคัญมากนะฮะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของนโยบายด้านการเงินการคลังอันนี้ก็สำคัญนะฮะก็วินัยที่กังวลที่สุดก็คือหนี้ครัวเรือนแล้วก็การขาดวินัยถ้าเอาเงินไปใช้แล้ว ปัญหาของภาคเศรษฐกิจไม่ได้รับการแก้ไขเราก็จะไม่มีสายป่านที่จะไปแก้ไขในอนาคตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลใหม่ที่ต้องเข้ามาช่วยก็คือต้องดูด้านวินัยแล้วใช้เงินแบบรอบคอบ